สวัสดีค่ะ นักเรียนของคุณ krunusra วันนี้เราจะมาเจอกับบทเรียนอ่านเรื่องสระอือ พอตอนท้ายบทนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนตามคำบอกด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูให้คล่องเลยนะคะ จออือจือ ตาจือ ตาจือ ดูอีกา ถออือถือ ตาจือ ถือ ธนูมา อีกา บินไปในนา มออือมือ ตาจือ มีฝีมือ คออือคือ ตาจือ คือ มือธนู ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามคำบอก ให้นักเรียนขีดเส้นหน้าเขียนวันที่ เขียนเลข1ถึง10ให้เรียบร้อย แล้วมาดูกันเลยว่ามีคำอะไรบ้าง คำที่1 มือ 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 คำที่2 ถือ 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 คำที่3 คือ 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 คำที่4 ลือ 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 คำที่5 สือ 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 คำที่6 จือ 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 คำที่7 ดือ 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 คำที่8 มือถือ มือถือ คำที่9 หารือ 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 คำที่10 ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือ